อ่าสบายดีตอนเช้า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน นางลุงไปโรงเรียนน่ะเด้อพี่น้องเด้อแต่อันเขาพัดน้องเมฆ พัดให้เพิ่นกินก่อน ข่อยยังบ่ได้แล้วเวียกแล้วงานข่อยก็เลยพัดข้าวให้ลูกกินก่อน อ่าเมฆมามากินข้าว ข่อยยังสิอาบน้ำอยู่พี่น้องข่อยยังบ่เรียบร้อย อืมตักกินเองเด้อเอาตักกินเอง แม่บ่ได้ป้อนได้แม่สิไปอาบน้ำได้ ตักกินโซปลาลุงก่อน แม่สิไปอาบน้ำอะไรเนี่ย อ้าวผัดนางเสืออยู่บ้านนี่ กินได้ไหม ตักกินเองยังวะ ว้าวผู้เรื่องเลยบ้านนี้มานั่งตั้งไปสัน
ใช่
เอากินข้าวของมันเนี่ย กินได้ไหม กินอ่างปลาลุงได้ไหมน้อยหนึ่งนะ
ใช่
กินเอง กินข้าว
อืม
ข้าวผัด ตากินนี่เด้อแม่ไปอาบน้ำเด้อ
อืมอืม
อืมกิน แม่เอาน้ำไว้ให้ กินข้าวกินข้าวเฮ็ดหยังนะ ตักข้าวกินตักข้าวกิน ตักกินข้าวนี่กินให้เบิดเด้อ กินบ่ กินเออ เบิ่งเพิ่นก่อนซะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นกินข้าวก่อนซะ มันคือบ่แจ้งเนาะ เบิ่งทางข้างบ่ กิน ก็ตัวคำใหญ่เถอะ มันคือมืดมืด ง่ายบ่อนบ่เมฆ พี่พี่มานั่งพี่ ไปง่ายง่าย อืม นี่ง่ายเด้อเพียงเด้อ ผังเนี่ยมันแจ้ง อืมกิน กินแล้วแม่สิกินน้ำหลัง เอาไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวนี้ ห่วย กินข้าวปะนี่ กินให้เบิด เอาเข้าปาก อืม กิน ยำเคี้ยวเคี้ยวพูนเบิ่งไก่ เบิ่ง ความเก่งของมัน มันสิบินคือเขามากินเขาอยู่นี่ <coughs> ข่อยซื้อไก่พี่น้อง ไก่ตัวละแปดสิบพันซื้อมาไว้ต้ม ตอนเช้านั้นบ่มีแต่ตัวมันคั่วไว้พี่น้องเขาขายมีแต่เป็นโตยงๆแบบนี้โลด กิน เบิ่งเมฆไปก่อนเด้อเบิ่งเด้อ ถ่ายน้องเมฆก่อนให้ป้าลุงเบิ่งก่อน แล้วก็จึงสิไปอาบน้ำ ให้ไปเฮ็ดกับข้าวเขาอีกนะ กับข้าวเขาเขาสุปหน่อไม้อันเก่าอันนั้นแหละสุปเขาสุปเอาหน่อยเดียวนะเมื่อคืน เขาสิสุปหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาแห้งอีแมวปลาแห้งให้ ก็กินก็ลวกผักเกี่ยวปลาแดก หยุดหยุดหยุดสิไปใส่ กินข้าวกินให้หมด อย่าไปหันมา หันมา กินข้าวเดี๋ยวนี้ อย่าเฮ็ดเล่น ตักกินข้าวฮะ เอ้าบ่เห็นแมวนี่กะเกะกะแต่น้ำตีนนี่ กินข้าวกินข้าวกินให้เบิดนี่ เบิดนี่อยากไปลิ้นใช่กะไป เอ๊ะหมอนี่ บ่ต้องไปทางใด หันมาหันมา กินข้าว ย่ำได้ไหม เอาเข้าปากเฉยๆอยู่พูดติดหดหัวผมก็ได้เออแม่นเข่า ติดหดผม กิน กินตักเข้าปาก เออแนวนั้นละวะ อืม กินให้ป้าลุงเบิ่งฮะได้กินข้าวหลายๆเดี๋ยวเข้ามาได้จนได้ไก่น้อย ไก่นางอ้น เดี๋ยวเขาสิจัดการปิ่งมนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เขามาเขามาเฮือนนั่นสังหารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องก็ได้กินข้าวแม่ กล้องก็คือมัวมืดมืดแล้วบ้านี้ อยู่ อ้ำอืม กินแล้วจะจับอาบน้ำพี่น้องบ่ทันอาบน้ำให้เพิ่นอยู่ คอยพาก็ไปตัดหน่อไม้มาสิเห็ดหน่อไม้สมอีกเดี๋ยวนี้นะ เห็ดหน่อสม นี่เด้ หน่อไม้ ตัดสี่หน่อตัดอยู่กอหลุมพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปเลาะตลาดมานี่เดี๋ยวไปซื้อข้าวของหมักถั่ว สิบพันกีบหมักถั่วนี่ มะเขือกับสิบพัน อย่ามากินกับอันนั้นแหละยังก็สุกหน่อไม้ข่อยผักอันนี้ห้าพัน เดี๋ยวมีผักบัวผักสลัดผักเสริมสิมาลาบไก่ หักมื้อนี้วันศีลคือจะว่าอ้าวมื้อนี้วันศีลมาบ่ได้ขาไก่ได้ซั่น แล้วก็ขนมให้เพิ่นกินข้าวก่อนจังสิให้เพิ่นกินพี่น้องขนม ซื้อให้ลูกกินน้องลุงกับน้องเมฆ ขนมมก อ่าจักอันอันนี้สิบพันสามอันสิบพันเลยพี่น้อง ข้าวหน้านวลนะนะขนมข้าวหน้านวลเบิ่งหมักเพชรหาพันน้อยเดียวเจ้า น้อยแห้งเลย ข่อยสิซื้อน้ำเหล้าข่อยสิจื้อไว้หนาอัน เรา เราขายน้อย มาเบิ่งหมู่อื่นขายบักหลายๆ แล้วก็มักเล่นนี่ก็สิบพัน มักเล่นนี่ก็แพงสองสี่ห้าหมักสองพันพี่น้องเอ้ย หมักละสองพันกีบ มักเล่นนะเริ่มแพงละ เบิ่งอันนี้พี่น้องยอดผักบง ก็เก็บอยู่หลุมหั่นแหละไว้กินกับตำบักหุ่งงามงาม เห็นมันงามก็เลย เก็บล่างสกตาไว้ซะ ไปใช่ฮะ มากินข้าวเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ยังบ่เบิดอยู่มาเลยมานั่ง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  นี่นี่นี่ยังน้อยหนึ่ง มากินยังน้อยหนึ่งนั่งนั่ง กิน อืม กินให้เบิดหันนี่ยังอยู่นี่ อืม กินให้เบิดก่อนจังไปลิ้น ไปลิ้นกับผู้แหละเพื่อนแม่เฒ่าน้อยผู้แหละผู้เฒ่าวันผู้แหละเพิ่นไปหาเออนัดเพิ่นผู้ อืม หาไล่ไปแล้วเนี่ย นะเปลี่ยนบอลแล้วเปลี่ยนบอลนั่งแล้ว อิ่มแล้วไปจักบักหลายเติบเด้เนาะพี่น้องเนาะ หลายเติบได้บ่ได้กินน้อยได้เนี่ย มื้ออื่นเพิ่นจังจัดการเพิ่นน่ะนะ ข้างหมอไว้ว่าโอ้มื้อนี้วันศีลเนาะ บูชาบูหยังแล้วก็เลยผูกมันไว้ มื้ออื่นก่อน ตัวแปดสิบพันพี่น้องเอ้ยคันตัวเขาครัวแล้วหันตัวละแสนสอง แสนเศร้าแสนสามตัวละแสนตัวนี้น้อยนะ อืมกินเนี่ยมันเบิดซะก่อนลูกเอ้ยจังไปลิ้น ลิ้นเมื่อยเหือเต็มโตแล้วก็มาอาบน้ำ อืม โอ้เก่งอะลีเก่งอะลีปักหลาเก่งอะลี กินข้าวจนสิเบิดเลยเด้อป้าลุงเด้อเก่งอะลีอันนี้ ปักหลาเก่งอะลีแม่พัดไว้น้ำหมอนั่นนะ ปักหลาเก่งแท้วะ ผู้พ่อทวันจูดขี้เหงื่อคน เล่นน้ำพ่อเฒ่าคนเด้อกินข้าวอิ่มเลย สิเบิดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเอาหันมา โอ้โต สุดยอด เบิด เอื้อยเพิ่นยังกินบซ้ำนี่เด้อ นางลุงนะ เอื้อยกินสำแมวดมเอื้อย น้องกินข้าวเบิดถ้วยแม่ตักให้เบิดเลย เอาเอาเอาหันมากินข้าวนี่ นี่ไว้ อืม เบิดนี่ เก่งหลายเก่งหลายบักหลาเก่งหลาย อืมเรียบร้อยเอาไปลิ้นได้บัดนี้ อันนี้เวียกข่อยถัดต่อไปพี่น้องเอ้ย เวียกข่อยสิเห็ดหน่อสมใบมันอันนั้นบ่อยากให้มัน แตก ลำลายเนาะพี่น้องเนาะตัดมาเฮ็ด จักสิเฮ็ดหยังข่อยก็บ่มีแนวสิเฮ็ดหน่อไม้นี่ก็เด้ ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน